เป็นตู้ใส่เสื้อผ้าสูงสองเมตรกว้างเมตรสี่สิบ อ่าไม้มะค่าเป็นไม้ชิ้นเดียวเหมือนกัน แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นส่วนของไม้เป็นไม้ชิ้นเดียวหมดไม่ต่อกลาง ความหนาของไม้อยู่ที่หนึ่งนิ้ว สภาพอของเก่าแต่ไม่เคยใช้งาน เก่าเก็บ สวย ใหญ่เป็นไม้ชิ้นเดียว ด้านหน้าด้านข้างเป็นไม้มะค่าด้านด้านหลัง ก็เป็นไม้มะค่าทั้งหมดทุกชิ้นเป็นไม้มะค่าหมด หนาสวยน้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าโลร้อยห้าหกสิบโล
เข้าไม้ได้
อ่าเข้าไม้ช่างฝีมือครับช่างฝีมือ
เนียน
เหมาะสำหรับเอาไปตั้งใส่เสื้อผ้า อ่าเป็นตู้ใส่เสื้อผ้าเป็นตู้ทึบนะเหมาะสำหรับเอาไปตั้งใส่เสื้อผ้า มันจะในในห้องนอนหรือจะอยู่ด้านนอกก็ได้แล้วแต่สะดวก ลูกชิ้นเป็นไม้หมดไม้ดีไม้ไม้เกรดเอ ไม้ตู้ลูกนี้ความหนาของไม้อยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วไม่หนามากแต่ก็ไม่บาง ราคาอยู่ที่สองหมื่นห้า
แจทองเหลือง
แจทองเหลือง แต่ดอกกุญแจไม่มีนะครับ เป็นไม้ชิ้นเดียวหมดไม้แก่ ชิ้นเดียวไม่มีรอยต่อ ทุกอันไม่มีรอยต่อชิ้นเดียวหมด มือจับเป็นไม้ อ่าช่างฝีมือ เยอะเนี่ยเลย
เก็บมาจากสวนแล้วก็มา